สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดกล่องนะครับกับ OBERON นะครับ สเกล1:100นะครับ ก็ไซส์ MG ทั่วๆไปนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิป ประกอบตัวสุดท้ายของปีนี้แหละ ตอนแรกจะ ประกอบในฮอกนะ แต่ว่าดูจากแผงแล้วคร่าวๆแผงนี้น่าจะน้อยกว่า เวลาไม่กี่วันน่าจะเสร็จก่อนนะครับในฮอกอาจจะเป็นตัวหลังจากปีใหม่นะ อันนี้ box art นะครับ ผมดูจากคอนเซปต์ตอน pre-order ไปมันคล้ายๆประมาณวิงสโนนะขาวๆทองๆม่วงๆนะครับ ก็ reference น่าจะมาประมาณนั้นนะครับ box art นะครับท่า pose ต่างๆ ครับ part สีทองเนี่ยที่ดูตอน pre-order มันจะเป็นให้เลือกอีกสีหนึ่งที่ออกเทาๆม่วงๆนะครับ โอเคมา แกะดูแผงกันเลย สักครู่นะครับ แผงสีทองเดี๋ยวผมขยับไฟแป๊บนะ แผงสีทองน่าจะประมาณนี้นะเป็น ทองด้านนะครับ สวยดีนะครับอย่างนี้เวลาเราตัดแล้วเราเวลาบางส่วนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นโครงในนะน่าจะไม่ต้องเก็บสีตอนรอยตัดเกรดเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นแผงสีทองทั้งหมดนะ เป็นส่วนของโครงในนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Action Base นะครับสีขาว part ใสสีน้ำเงินนะครับสีฟ้า ประมาณนี้นะ part ใสใสดีนะครับไม่ค่อยขุ่น ใสเลยแหละอันนี้เป็น part สีม่วงที่ผมบอกนะครับ เขามันม่วงนะมันไม่ใช่เทาหรอก แล้วก็อันนี้เป็น part สีเทานะครับตัวนี้มันจะมีประมาณ ขาวขาวขาวเทา 2-3 เฉดนะ อันนี้เป็นสีเทานะครับ เป็นส่วนของปีกนะครับ มันจะไม่ขาวซะทีเดียวนะ อันนี้เป็นส่วนของ Action Base นะครับ แล้วก็ part ต่างๆ แผงไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้เป็น part ส่วนของสีขาวนะ แต่ก็ยังออกไปทางโทนเทานะครับไม่ได้ขาวจั๊ว แบบพวกวิงสโนหรือว่า Stargazer R อะไรนะ กอรี่นะครับ อันนี้เป็น part ของส่วนของเทาเข้มนะครับ แล้วก็ นี่เป็น part ของเทาสีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็เป็น part ใสสำหรับยึดเอฟเฟกต์ นี้เป็น manual นะครับ เดี๋ยวแกะดูด้วยกัน ผมได้มาผมก็ได้แค่แกะกล่องนะครับแล้วดูคร่าวๆก็เพิ่งมาเปิดกล่องพร้อมๆกัน อันนี้เป็น decal น้ำนะครับ ไม่เยอะน่าจะติดง่ายนะ นะครับ น่าจะประกอบง่าย แล้วก็มีจุด อันนี้ สำหรับบอกวิธียึด เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นจุดติด decal โอ้จุดติด decal ไม่เยอะ อย่างนี้สบายเลย ครับผม อาจจะขอเวลาประกอบสัก ก่อนปีใหม่แหละ น่าจะให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมานับแผงกัน อันนี้ manual นะครับ รวมทั้งหมดนะ ผมรวมที่เป็นแผงทั้งหมดด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 19 20 20 แผงทั้งหมดครับ ขอเวลาประกอบประมาณ 3-4 วัน 2-3 วันนี้แหละ แล้วยังไงเสร็จแล้วตัวนี้น่าจะเป็นตัวส่งท้ายปีนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ มาคุยกันว่าตัวนี้เป็นยังไง คลิปนี้ก็ขอจบการ แกะกล่อง unbox ไว้เพียงแค่นี้นะครับ <coughs> ก็ท่านใดที่เข้ามารับชม หรือว่าได้ประกอบตัวนี้ไปแล้ว มีเทคนิคตรงไหนที่พอจะแนะนำได้ก็แนะนำเพื่อนๆไว้ได้เลยนะครับ ส่วน ผมขอเวลาไปประกอบ ตามที่แจ้งไว้สักพักหนึ่ง ลองค่อยคุยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากช่องด้วยนะครับท่านใดผ่านเผอิญผ่านเข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ ว่าติดตามกันว่าเรามาพูดคุย รอบไหนตัวไหนกันบ้างนะครับ มีเทคนิคอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปประกอบเสร็จนะครับ สวัสดีครับ